สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้พบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่คีบครับกับเหรียญมหาอำนาจนะเหรียญรูปไข่ขอบป้องอ้อยนะครับด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ หนุมานนะครับรุ่นนี้นะครับจัดสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยลังนะช่างแกะบล็อกก็เป็นช่างเอกเมืองเหนือนะครับเดี๋ยวมีใบรายการให้ดูด้วยนะครับรายการรุ่นนี้นะครับกล่องจะเป็นสีส้มอย่างนี้นะครับเขียนว่ามหาอำนาจนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย รายการรุ่นในหนึ่งลังเนี่ยหนึ่งร้อยรายการเลยนะครับและจัดสร้างแค่หนึ่งร้อยลังนะก็แสดงว่าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนะดูนะครับนี่ครับรูปแบบเหรียญนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ครับแปลว่าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยจะได้เลขไม่เกินหนึ่งร้อยแน่ๆนะครับเพราะหนึ่งร้อยรายการนะครับนี่มาดูกันกับใบรายการนะครับ มาดูกับใบรายการสำหรับรุ่นนี้ ใบรายการนะครับหนึ่งลังนะครับ การันตีเนื้อเงิน กี่เหรียญดูนะครับสี่เหรียญนะครับ นะครับนวะอีกหนึ่งรองโอ้โหนวะอีกเป็นสิบเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยนวะเกือบยี่สิบเหรียญนะ ว่าการันตีเนื้อเงินห้าเฮ้ยนวะเป็นนวะเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเลยเหรอ นวะประมาณสิบกว่าเหรียญเลยนะครับโอ้โหจัดเลยรุ่นนี้นะครับมีเนื้อปากก้าเนื้อมหาชนวนโบราณชนะมหาชนวนซาตินต่างๆนะครับนี่ เนื้อทองแดงผิวลุ้งต่างๆนะครับนี่ ใบรายการเนี่ยนี่ครับหนึ่งร้อยรายการนะครับนี่ตัวแถมยกลังต่างๆจัดสร้างแค่หนึ่งร้อยลังนะตัวแถมยกลังก็เป็นทองทิพย์ซาตินไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบครับ แล้วก็มีพระผงด้วยนะพระผง สามพัน เหรียญในถวายวัดนะครับแจกได้ว่าพี่จะเป็นกระไหลเงินอ่ะมาดูความสวยของเหรียญวันนี้มีตัวอย่างพอสมควรนะครับ โอ้โหนี่เป็นเนื้อ สอง เค ยาแดงฝังพลอยเขียวโอ้ย สอง เค หรือ สาม เค เนี่ย อุ้ย สาม เค โอ้โห สาม เค หมายเลขเจ็ดเจ็ดครับ เป็นเนื้อ สาม เค หมายเลขเจ็ดเจ็ดยาแดงนะอ่ะองค์ต่อไปครับเดี๋ยวผมโชว์ว่าผมมีเนื้ออะไรบ้างนะครับใครสนใจรีบเลยนะโอ้โหอันนี้เนื้ออะไร ผมเริ่มสับสนและใบรายการเพียบเลยนะแต่นี่ครับโอ้โหอันนี้แบ็คครับ เนื้อแบ็คนะนี่ครับหมายเลขเก้าเจ็ดเนื้อแบ็คนะครับลงยาพื้นน้ำเงินครับพลอย พลอยแดงโอ้โหงานฝังพลอยก็เยอะนะอ่ะต่อไปครับ ต่อไปต่อไปเป็นเนื้ออะไรโอ้โหอันนี้ชัดเจนนะ <laughs> อันนี้งานอันนี้น่าจะเป็นอะไร สอง เค ใช่ไหมครับเนี่ยอ่ะ อันนี้กี่ เค อันนี้จะเป็น นี่โอ้โห สอง เค เนาะ โอ้โห สอง เค อ่ะต่อไปครับ ต่อไปมีอะไรดูโอ้โหอันนี้สวยเลย โอ้โหอันนี้ฝังพลอยแดงอีกแล้วครับพื้นน้ำเงินครับ กับ สาม เค นะลงยาพื้นน้ำเงินนะครับอ้าวมีเหรียญไหนน่าสนใจอีกนี่ผมชอบเหรียญนี้นี่ โอ้โหหน้ากากเงินนะครับ ฝังเขาเรียกฝังเพชรนะจะเป็นสีขาวลงยาจีวรนะครับ เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับโอ้โหหน้ากากเงินแท้ เอาเรื่องเลยเหรียญนี้ <laughs> อ่าต่อไปครับ ต่อไปมีอะไรอีก อันนี้เนื้ออะไรเนี่ย โอ้โห สามเค พื้น สองเค พื้นหน้าครับ นี่ สองเค พื้นหน้าพลอยฟ้า โอ้โห หมายเลขเจ็ดตัวเดียว เอาเรื่องกระเบื้องอีกแล้ว <laughs> มีอะไรอีก มีอะไรโชว์ให้พี่อีกนะ ดูดิ โอ้โห อันนี้ black rhodium ครับ black rhodium black rhodium สี่ เค โอ้โห หมายเลขสองหนึ่ง โอ้โห black rhodium สี่ เค ก็สวยนะเนี่ย อ่า ต่อไปครับ ต่อไปมีอะไรอีก โอ้โห นี่เนื้ออะไร น่าจะเป็นทองระฆังผิวลุ้งฝังพลอยอะไรเนี่ย เขาเรียกฝังพลอย โอ้โห นี่ครับ มหาชนวนผิวลุ้งนะ โอ้โห ฝังพลอยแบบ เต็มสูบเลยไหมครับ โอ้โห เอาเรื่องอีกแล้วเหรียญนี้ เอาต่อไปครับ ต่อไปเป็น โอ้โห อันนี้ สองเค พลอยเขียวครับ พื้นทอง อันนี้มีเป็นอ้าวนี่ครับ ลงยาเขียวเหนียวซับครับ น่าจะเป็น สามเค ยาเขียวเหนียวซับนะเนี่ย หมายเลขหนึ่งเจ็ดครับ โอ้โห ถือว่าสวยทุกเหรียญเลยนะครับ รุ่นนี้ โอ้โห สร้างน้อยร้อยลังราคาจอง สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ไอ้สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ราคาจองนะ ต่อลัง สองหมื่นสามพัน แต่ออปชั่นเพียบเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้เนื้อทองทิพย์ซาตินครับ หน้ากากเงินฝังพลอยแดงนี่ มีอะไรอีกไหมมีพิเศษพิเศษอีกไหมเนี่ย เปิดให้ โอ้โห อีกแล้วครับ สองเค โอ้โห พลอยเพียบเลย <laughs> มีอะไรอีก อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย black หรอ หรืออะไรเขาเรียกอะไร black rhodium ครับ โอ้โห black rhodium ลงยาพื้นเขียวฝังพลอยเขียวอีกต่างหาก เอาเรื่องกระเบื้องล้าว โอ้โห ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับ มีไลฟ์สดประจำก็พุธศุกร์เสาร์นะ พุธศุกร์เสาร์นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ